Hello my students สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูเกอร์เหมือนเดิมนะครับ กับวิชาภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาอังกฤษนะก็คือ English language นั่นเอง โอเค English language subject โอเค so วันนี้นะครับผมเราจะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันอีกแล้ว แต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร มาดูหัวข้อกันดีกว่าไหนลองดูซิว่าวันนี้เนี่ยเรื่องที่เราเรียนเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวลองดูหัวข้อแล้วลองเดากันดูเนาะอ่ะโอเคคำนี้นะครับผม Everybody repeat after me ออกเสียงตามครูนะครับ My idol My idol My idol อ่านว่า my idol idol ของของฉันอ่าโอเค หลายๆ คนอาจจะรู้จักคำว่า idol อยู่แล้วเนาะพอเวลาเรานึกถึง idol หลายๆ คนก็อาจจะรู้จักอ่ะที่เรารู้จักกันเลยก็คือ บี เอ็น เค สี่สิบแปด เนาะโอเค ก็คือเป็นไอดอลที่เรารู้จักในประเทศไทย โอเค หลังจากนี้เรามาดูซิว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอะไร ดูภาพสิครับ ลองเดาซิว่าน่าจะเกี่ยวกับอะไร ลองคิดไว้เนาะ แล้วเรามาดูซิว่ามันจะตรงกับเรื่องที่เราเรียนไหม แต่ก่อนอื่นเลยครับผม before starting the class ก่อนที่จะมาเริ่มเรียนนะครับ we are going to learn about vocabulary เรามาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่กันก่อนดีกว่า แต่คำศัพท์นี้อาจจะไม่ใหม่สำหรับบางคน เพราะบางคนอาจจะทราบกันแล้ว โอเค ไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนรู้จักกีฬานี้ไหมครับ มันคืออะไรครับปั๊บมีไม้ แล้วหวดลูกลงหลุม คืออะไรอ่า it's a it's a ครับ golf อ่าก็คือกีฬากอล์ฟนั่นเอง อันต่อมา อันนี้คืออะไร ลงสวิงเลยฟับแล้วก็มีแท่นมีคนรับลูก ก็คือกีฬา yes baseball โอเค it's a baseball ต่อมาครับ อันนี้โห ลงห่วง คืออะไรเอ่ย คืออ่าโอ้ถูกต้องเก่งมาก ทุกคนต้องรู้จักแน่ๆ เด็กๆ หลายคนเล่นเนาะ ประเทศไทยเรานิยมมากเลย ก็คือกีฬาโอเคนี้บางคนหลายหลายหลายคนชอบเล่นครูเองก็ชอบเล่นเหมือนกัน คืออะไรครับ is a is a badminton โอเคนะ หรือภาษาไทยเราก็เรียกแบดมินตันนั่นเอง โอเค เอามาอันต่อไปอุ้ยคุ้นมากเลย คืออะไรครับ โยนลูกไปแล้วหวดฟับ มันคือ yeah tennis โอเค ก็คือกีฬาเทนนิสนั่นเองคราวนี้ครับตัวนี้โอ้โห หลายๆ คนคุ้นเคยมากเลย เคยดูรู้จักปลื้มจิตไหมครับ รู้จักนุสลาไหมทีมชาติของประเทศไทยเราอ่าก็คือกีฬาวอลเลย์บอลนั่นเอง โอเควอลเลย์บอลโอเควันนี้ที่เราจะเรียนกันทั้งหมดนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดกี่คำเจ็ดคำใช่ไหมครับ โอเค แล้วเด็กๆลองดูสิครับว่าคำศัพท์เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรนี่ลองดูสิ เฮ้ย มันเกี่ยวข้องกับอะไรเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับอะไรทั้งหมดเลย กีฬาใช่ไหมครับ ซึ่งกีฬาเราก็รู้จักอยู่แล้วจริงๆมันมีเยอะกว่านี้เนาะแต่วันนี้เราเอามาเรียนรู้แค่เจ็ดคำนี้พอก่อน แล้วคำว่ากีฬาในภาษาอังกฤษ คือคำว่าอะไรครับ อะไรอะ What's it What's a กีฬา in English อะไรคือคำว่ากีฬาในภาษาอังกฤษ <laughs> หลายๆคนอาจจะตอบมาแล้วมันคือคำว่า sport ใช่ไหมอ่า sport แต่คราวนี้รู้ไหมว่ามันสะกดยังไงอ่าหลายคนอาจจะรู้ แต่หลายคนอาจจะอะก็อาจจะยังไม่รู้นะโอเค มันคือคำว่าตามคุณนะครับ sport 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 ลงลงท้ายเสียง t ด้วยนะ เพราะว่ามีตัว t โอเคเนาะ t t โอเค sport โอเค เก่งมาก สุดยอด ใช้ได้ ซึ่ง มาดูกันครับ sport คราวนี้เราต้องเติม s เข้าไปด้วย เอ้าทำไมอะ Google ทำไมต้องเติม s ล่ะตอนที่ sport มันไม่ได้มี s สะกด ดูนะครับเด็กๆ s เนาะครูถามนะครับว่าตอนนี้กีฬาที่เรากำลังจะเรียนมีแค่ชนิดเดียวไหม ไม่ใช่เนาะ เมื่อกี้ที่ครูพูดมามีกี่กี่ชนิด one two three four five six seven seven มีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด อย่างด้วยกัน เออ ดังนั้นมันมีกีฬามากกว่า หนึ่ง ชนิด ดังนั้นอะไรก็ตามที่มันมากกว่า หนึ่ง เราจะต้องเติมอะไรลงไปครับ เติม s ลงไป อ่า โอเค เก่งมากเนาะถูกต้อง เราจะเติม s นะครับที่หลังคำว่า sport เพราะว่ามันมีกีฬามากกว่า หนึ่ง ชนิด อืมจำไว้เลยครับจำไว้เลย ถ้าเติม s เข้าไปแสดงว่าเฮ้ยมันมีมากกว่าหนึ่งคราวนี้เรามาลองทดสอบกันดูซิว่าพวกเราจะเข้าใจจริงๆหรือเปล่า อะไรเอ่ย อ่าก็คือลูกบอลใช่ไหม is a is a ball โอเคเนาะ is a ball ครูถามนะครับว่า นี้จะเลือก ball ที่ไม่เติม s หรือว่า ball ที่เติม s ครับ เราใช้แบบไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกปิงปองถูกต้องครับ เราจะเลือกแบบที่ไม่ไม่เติมแบบที่ไม่เติม s ใช่ไหมอ่าโอเคเพราะว่ามันมีเพียงแค่ลูกเดียวอ่าต่อไปครับ นี้ how many balls มีลูกบอลกี่ลูกครับ how many balls อ่าฮะอ่าฮะสอง in English ก็คือในภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรสอง two โอเค two balls ใช่ไหมอืมดังนั้นใช้ที่เติม s หรือไม่เติม s ครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วครูเพิ่งสอนไป มันต้องใช้แบบไม่ไม่เติม s ใช่ไหมไม่ใช่ ต้องใช้แบบที่มันเติม s เออมีใครเคลิมหรือเปล่า <laughs> ใช้แบบเติม s ใช่ไหมเพราะว่ามันมีมากกว่าหนึ่งอ่าโอเคเก่งมากเนาะนี่มาดูอันนี้ครับโอ้โหเพิ่มขึ้นมาเยอะแล้ว How many balls มีลูกบอลกี่ลูกครับ How many balls Three balls ใช่ไหมโอเค คราวนี้เติมหรือไม่เติม s ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกตอบได้ทันทีเลยว่ามันต้อง มันมากกว่าหนึ่งนั่นเอง โอเค ดังนั้นขอให้จำไว้นะครับเด็กๆ ถ้าเมื่อใดก็ตามมันมีมากกว่าหนึ่งเราจะต้องเติมอะไรลงไป เติม s ลงไป โอเค เก่งมาก เรามาดูกันดีกว่ากันดีกว่าครับว่า เด็กๆ จะเข้าใจเรื่องนี้ไหมเนาะ โอเค แต่ก่อนอื่นเลย คราวนี้เดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมกันเนาะ หน้าต่อไปครูอยากให้พวกเราเนี่ยลองจำคำศัพท์ให้ได้ครับ อ่ะ เดี๋ยว pause วิดีโอไว้เนาะ แล้วหนูก็ลองจำคำศัพท์สิแต่ละอัน แล้วลองดูซิว่าเราจะสามารถตอบได้หรือเปล่ามันคืออะไร อ่ะ pause pause ไว้ได้เลยครับ โอเค หลังจากที่ pause ไปแล้วนะคราวนี้เราไปต่อกันเลยดีกว่า โอเค มาดูกันครับวันนี้ทำอะไร โอเค มาทบทวนคำศัพท์กันหน่อยดีกว่าสำหรับวิดีโอในครั้งนี้เนาะ เราจะเอาคำศัพท์แบบเน้นๆเลย นี่ครับครูจะมีการ์ดด้วยกันทั้งหมด แปด ใบ แต่ถามว่านักเรียนเลือกได้ไหมไม่ได้เรียงตามจังหวัดเรียงเรียงตามลำดับลูก <laughs> เพราะหนูไม่สามารถบอกครูได้ตอนนี้จริงไหมเออต่อให้หนูกำลังพูดอยู่ในวิดีโอตอนนี้หนูก็ไม่สามารถบอกครูได้ว่า Google หนูจะเอาเบอร์สี่ครูก็กดได้แค่เบอร์หนึ่งลูก <laughs> โอเคนะอ่ะเริ่มกันที่เบอร์แรกครับคราวนี้สิ่งที่ครูกำลังจะเปิดออกมา มันคืออุปกรณ์กีฬาของกีฬาชนิดนั้นๆ พวกหนูทุกคนจะต้องลองตอบดูซิว่ามันคืออุปกรณ์กีฬาของกีฬาอะไรอ่ะพร้อมแล้วใช่ไหมถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันที่อันแรกเลยครับ Is a มันคือ volleyball อืม ครับ a big hand ปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ โอเค ต่อมาอันที่สองถ้าพร้อมแล้วอ่าโอเค มันคือ บาสเกตบอลโอเค เก่งมาก ใครตอบถูกนี้บวกคะแนนไว้ให้ตัวเองเลยนะจำไว้เลยนะว่าตอบถูกเท่าไหร่กี่ข้อ แล้วเอามาบอก Google ตอนเปิดเทอมโอเคไหม <laughs> มาอันที่สามครับ มาเร็วคืออะไร แบดแบดมินตันโอเค เก่งมาก ต่อมาอันที่สี่ครับคืออะไรไม้ที่เอาไว้หวดคือเบสบอลโอเค ดีมาก ต่อมาอันที่ห้าครับ เดี๋ยวเอาหน้า Google หลบก่อน โอเค น่าจะเห็นแล้วนะคราวนี้อันที่ห้าครับ มาดูกันคืออะไรครับอ่า มันคือเทนนิสเนาะลูกเขียวๆแบบนี้ไม่มีอย่างอื่นเลย นอกจากลูกเทนนิสอย่างเดียวเนาะต่อมาอันที่หกครับ ตอบไปทันตอบไปไวถ้าใครทำได้กอล์ฟใช่ไหมอ่าโอเค คงไม่มีใครบอกว่ามันเป็นลูกสนุกเนาะโอเคเนาะ <laughs> โอเค ต่อมาลูกที่เจ็ดลูกที่เจ็ดครับ บอลโอเค และรูปสุดท้ายตั้งใจตอบให้ดีนะ ใครทำได้ได้ แปด ข้อเต็ม มาบอก Google ด้วยนะ โอเคนะ พิมพ์บอกในไลน์ก็ได้ หรือว่าบอกในแชทอะไรก็ได้ โอเคนะ รูปสุดท้าย ครับ คืออะไร อ่าสำหรับกีฬา โอเค สิ่งนี้นะครับเด็กๆไว้นะครับ เราเรียกว่า racket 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 ก็คือไม้เทนนิสนั่นแหละครับ โอเคเนาะ โอเค ไหนใครตอบได้ แปด ข้อเต็มบ้างยกมือหน่อยสิอ่าโอเค เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย ดีมากครับผม ดังนั้นครั้งนี้นะครับเด็กๆจำคำศัพท์เหล่านี้เอาไว้ให้ดีๆ แล้วท่องให้ดีๆ สะกดให้เก่งๆนะครับ ครั้งหน้าพอเราเราใช้เราจะได้ใช้ได้ถูกต้องแล้วก็เขียนได้ถูกต้องเนาะ โอเคเนาะในครั้งนี้นะครับคำศัพท์ เจ็ดคำนี้ทบทวนให้ดีๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป ซึ่งเราจะมาเรียนเรื่องนี้กันต่อ แล้วดูซิว่าเราจะเอาคำศัพท์เหล่านี้มาใช้ทำอะไร โอเคสำหรับวันนี้ thank you so much, thank you for your attention. ขอบคุณมากครับเด็กๆที่ตั้งใจเรียน ขอบคุณครับ